ส่งการบ้าน
ดีมากจ้ะ
หลวงพ่อค่ะ
เอ่อเอาก้าวต่อไปหลวงพ่อจะ หาโอกาสไปที่โรงงานเนาะไปดู
ค่ะ
โรงงานเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเจิมให้เพื่อให้เป็นสิริมงคลนะ
อย่างยิ่งเลยค่ะ
เออจ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้หลวงพ่อก็ พยายามช่วย เผยแพร่ข้อมูลนี่เนาะ แล้วใครที่เป็นเป็นอะไรมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยบางคนหลวงพ่อก็แนะนำ บางคนหลวงพ่อก็แบ่งน้ำให้เขาทานเลยลูกนะ
สาธุค่ะ
คือตอนนี้คือหลวงพ่อก็ยังมีข้อกังวลนิดเดียวเองว่าเออถ้าเรายังยังยังทำไม่เสร็จเนี่ยเนาะ คือหลวงพ่อตอนนี้หลวงพ่อมีคนที่หลวงพ่ออยากจะให้เขาทานเนี่ยเยอะมากเลย นะแต่ถ้าหากว่าเธอตั้งโรงงานทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ เธอก็จะผลิตให้ได้ตามที่ หลวงพ่อต้องการใช่ไหมลูกเออมันก็ทำให้หลวงพ่อแก้ปัญหาได้
ใช่ค่ะ ปลอดภัย ปลอดภัยทั้งหลวงพ่อทั้งโยมด้วยค่ะ
ถูกต้องจ้ะ
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดวันเนาะงานหลวงพ่อค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะพยายามหาวัน ให้ได้ภายในตุลานี้เนาะที่จะไปดูที่
โยสาธุ
โรงงานเนาะไปเยี่ยมเราด้วย
สาธุ
นะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
<chuckles> โอ้ หลวงพ่อเป็นโรงงานของหลวงพ่อค่ะ <laughs> โยมทำตาม
จ้ะ หลวงพ่อสั่ง
บัญชาของหลวงพ่อค่ะ <chuckles>
คำสั่งตอนนี้หลวงพ่อหลวงพ่อทำตู้ตู้อ่า ทัชสกรีนแบบของเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็ทางอ่า ห้างบิ๊กซีเนี่ยเขาเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนาะบอสใหญ่เขาเนี่ย เขาก็อนุญาตให้เราเนี่ยตั้งตู้ในทุกบิ๊กซีเลยหลวงพ่อก็จะเอาน้ำเนี่ยขายผ่านตู้ที่ทัชสกรีนนี้ด้วยไงลูก
สาธุ ค่ะสาธุค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทุกตู้มันก็จะมีน้ำไฮโดรเจนของเรา
สาธุค่ะ
ทีนี้คนก็จะรู้มากขึ้นนะแล้วก็สะดวกมากขึ้นที่จะ
ค่ะ
อ่าที่จะ ซื้อเองดื่มเองเนาะเออแต่บางคนเนี่ยตอนนี้คือหลวงพ่ออยากจะดูแลเขาเนี่ยสมมติว่าเธอเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะ
สาธุค่ะ
แล้วทีนี้เขาเจ็บป่วยเนาะ คือเขาอาจจะไม่สะดวกที่จะไปซื้อเนาะหลวงพ่อก็จะอยากจะมีเหมือนกับมีอ่าคลังของตัวเองเนาะเอาน้ำไฮโดรเจนมาแล้วหลวงพ่อก็จะนะจะหลวงพ่อดีใจมากเลยนะที่เธอทำหลวงพ่อก็รอเนี่ยเมื่อไหร่พวกเธอจะทำให้มันถูกต้อง
สาธุ ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ สี่เดือนค่ะวันที่นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดพฤษภาคมค่ะถึงวันนี้โยมไม่ได้หยุดค่ะ
จ้ะ เออนั่นแหละ หลวงพ่อก็รอถามเธอทุกครั้งเลยโรงงานเสร็จหรือยังโรงงาน
<chuckles>
สำเร็จอย.
เสร็จหรือยัง
สำเร็จแล้วครับ
ใช่ไหม รู้ว่า มันดียังไง แต่ทีนี้ดียังไงเนี่ย มันก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นความถูกต้องถามว่าโอเคอย.
ค่ะ
เขานะ ให้เราผ่านแล้วอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็สบายใจละ
ค่ะ
หลวงพ่อก็จะได้เออช่วยเป็นพลังขับเคลื่อนตัวเนี้ยเพื่อช่วยชีวิตของคน นะ
สาธุ
นะ เอาไว้ว่าวัน
สาธุ
วันที่หลวงพ่อมีเบอร์คุณจอยคุณคนไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คุณจอยจำได้เลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
นะ มีเบอร์อยู่นะแล้วหลวงพ่อจะแจ้งไปว่าหลวงพ่อจะไปวันไหนนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
เออ
สาธุ
ภายในเดือนนี้หลวงพ่ออยากจะไป